เรียบร้อยยังไง
อ่ะมาเลยครับ
สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับมาถอดทำความสะอาดนะครับตัวชุดเฟืองสตาร์ทหรือแกนสตาร์ทนะครับรถออโต้ของตระกูล YAMAHA นะครับ นะ แต่ในคลิปนี้ไม่ได้ทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับคือเราจะเปลี่ยนนะตัวเฟืองหรือตัวแกนตัวนี้ด้วยเพราะว่าของเก่าเนี่ยนะครับช่างเขาทำมาจนร่องสปายมันเละเละเทะพังไปหมดแล้วนะครับ นะเดี๋ยวมันมีขั้นตอนปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับโอเคนะฮะ ในรถออโตเมติกนะครับบางยี่ห้อนะครับก็จะไม่มีตัวสตาร์ทเท้าแถมมาให้มีแต่สตาร์ทมือหรือสตาร์ทไฟฟ้าอย่างเดียว อันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะครับคุณก็ต้องพึ่งพาเรื่องการสตาร์ทมืออย่างเดียว แต่ในรถบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยเขาก็มีการใส่ตัวสตาร์ทเท้ามาให้ นะครับแต่ละหลายท่านเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นก็จะไปถอดออก พอเวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาสตาร์ทมือใช้ไม่ได้ไอ้สตาร์ทเท้าหรือสตาร์ทตีนก็ไม่มี หรือบางคันมีนะครับสตาร์ทไปลงแต่มันไม่เด้งกลับ นะมีปัญหาสตาร์ททีก็ต้องเอามือไปเกี่ยวทีนึงเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้มันสตาร์ทลงแล้วก็เด้งกลับได้ง่ายๆนะครับอ่าดูครับทำอย่างไรนะครับ อันนี้บอกก่อนนะฮะอันนี้คือเขาไม่มีตัวขาสตาร์ทมาด้วยนะครับมีมาแต่เดือยโผล่ๆมาแค่นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวครูวานไปถอดขาสตาร์ทคันมีโอในห้องให้ครูหน่อย เนี่ยเอาหกเหลี่ยมไปด้วย ขั้นแรกเลยนะครับก็คือเราจะต้องถอดน็อตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะน็อตฝาปิดตรงนี้นะครับหกตัวนะครับต้องถอด เวลาถอดนะครับคือใช้ไขควงตอกกระตุ้นกับดอกตอกเบอร์สามนะครับ นะถ้าท่านใช้ไขควงธรรมดาออกยากนะครับนะต้องเป็นไขควงตอกกระตุ้น อ่านะครับวิธีใช้ก็กดลงไปแล้วก็บิดนะครับบิดทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ค้อนตอกลงไปอย่างนี้ นะครับ นะเด็กเด็กช่วยจับไม่มีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมวางบนกระดานไป
ไปสองคนเลย
อืมไม่เป็นไร เห็นว่าเนี่ย
เห็นจ้ะ
อ่า
มันกระดกกระเดกกระดกกระเดก
มันไม่มีคนช่วยจับไม่เป็นไรครับ ขอขออนุญาตนะครับผมใช้เท้าหน่อยนะครับพอดีอ่านะครับ
อืม ช่างช่างใช้ได้ทุกอย่าง
อ่าโอเคนะครับ
โอเค
อ่าพอมันหลวมแล้วนะครับเราก็ใช้ไขควงสี่แฉกธรรมดานะครับ ถอด น็อตหรือสกรูยึด นั้นของใครนะครับถ้ามีปัญหาสตาร์ทแล้วไม่เด้งกลับไม่คืนไม่ลื่นนะครับเดี๋ยวท่านดูคลิปของผมจบแล้วนะท่านก็ลองไป ปฏิบัตินะทดสอบแก้ไขดูนะครับ อยากจะให้มันใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับเผื่อฉุกเฉินมาอย่างไรก็ยังใช้ได้นะครับ มีแล้วไม่ได้ใช้ก็ยังดีนะดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มีนะครับ เราก็นำฝานี้ออกนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นกลไกนะครับเป็นกลไกนะอันนี้ก็คือเป็นเฟืองกับแกนเนี่ยเชื่อมติดเป็นชุดเดียวกัน ส่วนตัวนี้เป็นสปริงลังกลับนะส่วนตัวเนี้ยพอเวลาเราเหยียบขาสตาร์ทไอ้เฟืองตัวเนี้ยมันขยับ ไอ้เฟืองตัวเนี้ยก็จะมาขับเฟืองตัวนี้เฟืองตัวนี้มันก็จะเลื่อนออกมานะครับขยับออกมาแล้วก็ไปขบกับเฟือง ที่อยู่ปลายเพลาข้อเหวี่ยง นะที่ติดอยู่กับตัว ผู้เล่ตัวหน้า นะครับ ฝั่งนี้ถอดมาแค่นี้ก่อนนะครับอ่า ทีนี้เนื่องจากอันนี้นะครับ
จะ จานน้องไม่รู้คันไหน
คัน YAMAHA มีโอไงเนี่ยคันขวาคันที่มีสตาร์ทอยู่อะ คันเนี้ยนะครับไอตัวเนี้ยมันเสียอยู่แล้วนะครับแล้วมันไม่มีตัวสตาร์ทเท้ามาให้ ผมจะขออนุญาตใช้คีมล็อกจับ นะเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนให้เขาอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะครับ
เราสตาร์ท
อ่านะครับ เนี่ย เดี๋ยวตอนเราสตาร์ทเนี่ยนะครับเฟืองตัวนี้มันจะถูกดันขึ้น เห็นไหมมันยกตัวขึ้น แล้วพอเราปล่อยขาสตาร์ทสปริงตัวนี้จะล้างกลับไอ้เฟืองตัวเนี้ยมันจะถอยกลับไปอย่างนี้ สตาร์ทให้ดูใหม่นะครับสตาร์ทตัวนี้จะยกขึ้น
เออ
พอปล่อยเขาจะกลับ อ่า
สาธิต
เห็นไหมมันกลับไม่สุดครับ นะเนี่ยนะผมดึงสตาร์ทเห็นไหมฮะมันยังกลับไม่สุดเลยครับเนี่ย เราจะทำความสะอาดนะครับผมก็จะถอดตัวนี้นะครับถอด นะยกขึ้นมานะครับเห็นไหมครับมีแต่สนิม นะฮะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันน่าจะมีแหวนรองนะครับ นะแหวนกันรุนรองแต่ตัวนี้ไม่มีมาแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะครับ อ่าถ้าตัวมันอย่างเดียวเห็นไหมมันเด้งได้ มันสกปรกเพราะว่าฟันเฟืองกับตัวแกนตัวนี้ อ่า กลับมาที่ฝั่งนี้นะครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะเอาแกนมันออกนะครับตัวเนี้ยมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ เราจะถอดกิ๊บล็อกออกนะครับคือเราจะต้องถอดซีลตัวนี้ เวลาเราถอดซีลตัวเนี้ยโดยส่วนใหญ่คือซีลมันจะเสีย วิธีการเอาซีลออกก็มีหลายวิธีนะครับบางท่านก็อาจจะใช้ไขควงซี่ลวดอะไรก็ได้ไปจิ้มแล้วก็งัด แต่บางกรณีเนี่ยพื้นที่ปฏิบัติงานมันแคบเราคีมหรือไขควงอะไรไปแงะไปงัดมันไม่ได้ ผมก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับก็คือ นะ ผมจะหาตะปูแหลมๆ พี่ยุ้ยจับโทรศัพท์อะมันเอียงหรือเปล่านั่นนะ
ผมทำตามแข็งจะ
นะ ผมก็จะเอาตะปูแหลมๆนะครับตอกลงไปที่ซีลนะครับตอก
ตามแข็ง
พอตอกลงไปเสร็จปั๊บนะครับผมจะใช้สกรูเกลียวปล่อย นะสกรูเกลียวปล่อยนะครับขันลงไปนะครับ
ตัว ปึ๊บอ่าปึ๊บ
อ่า ขันลงไปนะครับอ่า พอขันลงไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะใช้คีมเนี่ยนะครับจับที่สกรูเกลียวปล่อยนะแล้วดึงหรือกระตุกหรือเคาะมันขึ้น
ครับ ไม้อยู่ด้านหลังอาจารย์ ปึ๊บอืม
อ่า
ไม่ติดเอาใหม่
คือการงัดเนี่ยนะครับ มันก็ออกนะครับแต่ว่า มันจะทำให้
ใช่ครับ
อ่าผิวสัมผัสของชิ้นงานตัวอื่นเนี่ยเกิดเป็นรอยด้วยนะครับเราก็ หลีกเลี่ยงความเสียหาย
อืม
ตัวนี้น่าจะฉีกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเคาะใหม่
เปลี่ยนจุดแล้วจัง
ก็อยู่ที่สกรูที่เราใช้ด้วยนะครับว่ามันแหลมและเกลียวมันดีไหมนะครับ อ่านะครับผมจะขันสกรูเกลียวปล่อยเข้าไปนะครับแล้วเราก็ใช้คีม นะจะเป็นคีมอะไรก็แล้วแต่เรานะครับคีม
ปึ๊บ ดึงขึ้นมา
นะเอาคีมมาจับนะครับแล้วเราก็ดึงหรือจะตอกฝานี้ลงก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เนี่ยนะฮะ
อืมออกมาแล้วครับ
ซีลนี้ก็จะออกมานะครับ ผมจะไม่เอาสกรูเกลียวปล่อยขันลงไปให้ไปยันกับชิ้นงานข้างล่างนะครับ เพราะว่าความแหลมของสกรูเนี่ยจะไปทำให้ผิวชิ้นงานข้างล่างเนี่ยเกิดเป็นรอย ผมจะขันแค่เพียงให้สกรูเกลียวปล่อยเนี่ยมันเข้าไปเกาะกับตัวซีลได้ อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับและหลายท่านก็อาจจะทราบแล้วก็ได้นะครับ อ่าซีลออกไปแล้ว นะครับ แล้วก็ตามที่ผมแจ้งนะครับว่ามันจะมีตัวกิ๊บล็อก นะถ้าคุณไม่เอากิ๊บล็อกออกคุณตอกยังไงมันก็ออกไม่ได้ นะเราก็จะใช้ตัวคีมถ่างแหวนนะครับนะ ถ่างกิ๊บล็อกออก นะเนื่องจากผมต้องการให้ท่านเห็นนะครับ
จานก็เลย
พอให้ท่านเห็นอ่าผมก็จะทำงานลำบากนิดนึงนี่นะครับ
เบี่ยงมือ
แล้วถ่างแค่พอประมาณนะครับแค่เอาตัวกิ๊บออกมาได้เท่านั้นนะครับ นะแล้วก็จะมีแหวนรองอีกหนึ่งตัวนะครับ เห็นนะจะมีแหวนรองอีกหนึ่งตัว เนี่ยนะครับ แหวนรอง
ครับ
นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเอาตัวเฟืองสตาร์ทกับแกนเนี่ยที่มันติดเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยออก อ่าผมก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ อ่านะครับออกแล้วนะครับอ่าสปริงออกเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลุด
อ่าทีนี้ผมก็จะทำการเคาะ
ตัวกระเด็น
นะครับ
เออ
เนี่ยครับเราก็จะได้นะครับตัวเฟืองกับตัวแกน นะมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับคุณไม่สามารถไปถอดแยกได้นะครับนี่นะเขาเชื่อมติดมาอย่างนี้นะครับ นะแล้วเหตุผลที่เปลี่ยนที่ผมบอกเห็นไหมครับ
หลุด
อ่าร่องสปายมันไม่มีแล้วนะครับส่วนตัวนี้คือตัวบูสต์ ปัญหาแล้วนะครับเขาทำมาเย็นนะครับมันไม่ออกแล้ว
บุ๊กติด
โอเคนะเดี๋ยวตอนเอาออกมาจะมีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไป เจียแกนเพื่อจะเอาบูชตัวนี้ออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดชิ้นส่วน นะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาประกอบให้ดูใหม่นะครับ อย่านะฮะพี่ยุ้ยไหมผมนี่ อ่ะต่อ นะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เรานำชิ้นส่วนไปล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบนะครับ อะไหล่ชิ้นนี้นะครับของแท้นะครับมูลค่าเกือบห้าร้อยบาท เพราะฉะนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าจะไปถอดมันออกไปทำไมนะครับ นะ นะมีไว้นะครับจำเป็นนะครับฉุกเฉินมายังได้ใช้นะครับ นะ ภาพเห็นไหมฮะที่เปลี่ยนเพราะว่าร่องสปายเนี่ยมันไม่มีเหลือแล้วนะครับอันนี้คือของใหม่ ทำความสะอาดชิ้นส่วนเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าผมก็จะให้การหล่อลื่นเบื้องต้นนะครับก็จะใช้จระบีนะครับทาที่ข้างในแกนนะครับ หรือจะเรียกว่าเฟืองก็ได้นะทาพอประมาณนะครับแล้วก็ทาที่บูท นะพอประมาณนะครับถ้าจระบีมันเยอะก็เช็ดจระบีส่วนเกินออกไป นะครับเพราะว่า อ่ามันอยู่ด้านนอกเวลาใช้ไปขี้ฝุ่นเข้าไปจระบีถ้าทาไปเยอะเนี่ยก็จะกลายเป็นคราบเหนียวๆก็ติดตายได้เหมือนกัน จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือบูทอันนี้คือแกนสวมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำนะครับสปริง นะครับ อ่าสวมเข้ากับ นะชุดสตาร์ทอยู่ประมาณนี้นะครับ นะ ผมนำสปริงไปใส่นะครับ เดี๋ยวจะต้องมีนักเรียนนักศึกษาช่วยนะครับ อ่า พี่พี่พี่ยุ้ยเขาเห็นไหมเนี่ย
มือบังอาจารย์ต้องขึ้นสูงอ่ะตรงนี้อาจารย์เห็น ขึ้นที่สูงเลย
อ่านะครับ นะฮะเราใส่ไปนะครับให้สปริงกับเฟืองอยู่ลักษณะอย่างนี้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะใช้คีมปากแหลมเนี่ยนะครับค่อยๆไปดึงสปริง ที่ตัวคล้องนะครับมานะครับ นะท่านอื่นอาจจะมีเทคนิคในการทำงานนะครับแตกต่างจากผมไปอันนี้เราก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับ นะผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ นะผมก็จะเอาไขควงนะครับขัดสปริง นะจัดระเบียบสปริงข้างล่างนี้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเอาคีมเนี่ยนะครับ อ่าง้างสปริงตัวเนี้ย นำไปคล้องไปใส่ เนี่ยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้พอเราใส่ตัวนี้ไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเทสก่อนว่าเดี๋ยวพอเราเหยียบสตาร์ทเนี่ยเขาเด้งกลับสปริงอะไรมันเข้าล็อกไหม อ่า อ่า แต่ชิ้นงานจริงๆจะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ แล้วนี่ก็คือตัว สตาร์ทเท้านะขออนุญาตใส่อย่างนี้ก่อนนะครับ อ่านี่นะใส่เกินไปหน่อยไม่เป็นไรเพื่อทดสอบเฉยๆนี่นะครับสตาร์ท เห็นนะ นี่ฮะดีดกลับอย่างง่ายเลยครับเพราะว่าล้างทำความสะอาดมาแล้วนี่นะครับ อ่า พอขั้นตอนตรงนี้ผ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับตรวจสอบดูอีกทีหนึ่ง นะครับสปริงล็อกตำแหน่งเข้าเบ้าเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจัดระเบียบสปริงตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่านะครับ นะครับจะอยู่นะสปริงจะอยู่ในช่องในร่องของเขานะครับเรียบร้อย นะครับ อ่าฝั่งนี้บูทยังอยู่ นะครับผมก็จะใส่ แหวนรอง นะแล้วก็ใส่ตัว กิ๊บล็อก คีมทางแหวนปากตรง นะครับ อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับว่า ตัวนี้ลงสนิทไหม นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เทสตรงนี้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ต้องระวังนะครับตรงจุดนี้จะทุกส่วนจะมีความคมนะครับ ต้องระวังมากๆเลยนะครับเวลาทำงานนะครับ อ่าโอเคครับ นะฮะ แหวนรองนะครับ แล้วก็ตัวกิ๊บล็อก คีมทางแหวนปากตรง เดี๋ยวช่วยเอามือดันตัวเฟืองนี้ไว้ให้จานหน่อยนี่ดันไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออดันไว้นะเอียงนิดนึงให้เขาเห็นหน่อยนะครับ ดันไว้นะ มันไม่บาดมือไม่อะไรหรอกนะครับอ่านะครับผมจะใส่กิ๊บล็อกนะครับก็ ทางกิ๊บล็อกพอประมาณนะครับ อ่าแล้วก็ลูดลงไป อ่านะเสียงดังคลิปคือล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ กิ๊บตัวนี้เข้าไปล็อกกับตัวแกนสตาร์ทหรือเฟืองสตาร์ทแล้ว นะเดี๋ยวผมจะ test ให้ท่านดูว่าล็อกจริงหรือเปล่านะครับ นะผมก็จะลองขอเคาะดูนะครับ ไม่หลุดนะครับ พอเราใส่กิ๊บล็อกเสร็จปุ๊บเราก็ test อีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่นะตอนนี้ผมไม่ใช้อะไรช่วยแล้วนะครับผมกดสตาร์ท เห็นไหมฮะกด
เด้งกลับ
อ่าเขากลับเองแล้วนะครับ
ปกติ
อ่า พอตรงนี้ทดสอบแล้วผ่านนะครับก็จะใส่ซีลตัวใหม่ ผมก็เช็ดทำความสะอาดนะครับใส่ซีล อันนี้คือตัวเก่านะครับเราเอาออกแล้วเนี่ยมันเสียอยู่แล้วนะครับตัวใหม่ ก็ ทา จระบีนะครับที่ขอบซีลบางๆนะครับ ทาที่ในแกนหน่อยนึง นะครับแล้วเราก็ใส่ซีล นะครับ เคาะซีลลงไปนะครับ โอเคครับเรียบร้อยซีลเสมอกับแข้งนะเช็ดจระบีส่วนเกินนะครับ อ่านะครับ แล้วกลับมาที่ฝั่งนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราจะทำการใส่นะครับตัวเฟืองสตาร์ทตัวนี้นะครับ นะก็เหมือนเดิมครับ ทาจระบีที่เสาที่เพลานะครับ ทาไว้แค่พอประมาณนะครับ นะ ทาจระบีที่ในร่องนะครับ นะแค่พอประมาณนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะต้องสตาร์ท แล้วเดี๋ยวผมจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยเขาเอาเฟืองมาจ่ออย่างนี้นะครับเดี๋ยวใส่ให้ครูนะพอครูสตาร์ทเสร็จเจ้าก็กดเฟืองตัวนี้ลงไป อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันขยับ
อ่านะครับผมสตาร์ทเอาออกก่อนเดี๋ยวยกขึ้นนิดนึงก่อนยกขึ้นนิดนึงอ่าผมต้องสตาร์ทอย่างนี้ครับ เจ้าเจ้าเอาถุงมือออกให้เขาเห็นหน่อย เออ
ไม่โดนแล้ว
เอาเฟืองไปจ่อแล้วให้ร่องมันเข้าอ่า ให้สปริงมันอยู่ในร่องมันดิ มันไม่อยู่ในร่องนี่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 ปล่อยปล่อยปล่อยนี่ต้องอยู่อย่างนี้นี่ นี่เออนี่
อ๋อตัวล็อก
นะพอมันอยู่อย่างนี้นะแล้วผมปล่อยครับ เห็นไหมเดี๋ยวเขาจะดึงลงไปครับอ่าไม่ดึงเอาใหม่เอาใหม่ยกมาใหม่ ยกออกมา
ใส่ร่องเดิม
อ่าเดี๋ยวช่วยกดลงไปด้วย อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ จระบีส่วนเกินเราก็ปาดออกเก็บ อ่าเดี๋ยวให้เด็กนักเรียนนะครับเอาไขควงกดไว้ ไม่ต้องกดแรงครับดูนะฮะพอผมสตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับ
วิ่งออก
ไม่ไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะเอาเอาเอาแตะแตะไว้เฉยๆมันจะมันจะยกเข้ามาเห็นไหมครับมันจะยกตัวออก ปล่อยมันจะกลับ เห็นไหมครับเขาจะยกตัวขึ้นปล่อยกลับ อ่า อันนี้ผมสตาร์ทนะอ่าจะเอาเอาออกดูนะครับผมปล่อยสตาร์ทเห็นนะเขากลับให้อย่างง่ายดายเลยครับ นะฮะเอาเอาใหม่ใส่ใหม่
ยังไม่หลุด
เออ โอเคครับนะ เรียบร้อยนะครับ พอเราทดสอบได้นะครับทุกอย่างเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดฝา นะครับเวลาเราไปล้างมานะครับเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับ อ่าปิดฝาครับ มีสกรูหรือมีน็อตยึดทั้งหมดหกตัว อ่าถ้าท่านที่ชมคลิปผมแล้วจะจะไปลองทำนะครับท่านระวังเรื่องเรื่องความคมของชิ้นงานด้วยนะครับท่านระวังด้วย อ่าเดี๋ยวช่วยครูจับแท้งไว้หน่อยโอเค อ่าผมก็จะหมุนด้วยมือก่อนนะครับ ตัวที่สอง สาม สี่ ห้า อ่าตัวสุดท้ายผ้าหลบนิดนึง อ่าทีนี้ผมก็จะทำการตอกให้แน่นนะครับ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าผมมาทวนครับนะฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวในรถคันนี้นะครับก็จะไปทำการซื้อนะครับตัวขาสตาร์ทนะครับแล้วเอามาใส่ นะครับทีนี้เดี๋ยวผม test ให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ อ่าเอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับถ้า จริงๆเลยก็คือต้องมีน็อตยึดอ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทอ่าสตาร์ทให้จานหน่อยสตาร์ท ปล่อย เห็นไหมฮะ มันจะต้องสตาร์ทลงปล่อยกลับเขาต้องเด้งขึ้นมาเองได้ไม่ใช่สตาร์ทด้วยเท้าหรือด้วยตีนลงเสร็จแล้วก็คาโดเดอยู่อย่างนี้แล้วก็เอามือมาดึงขึ้นนะครับ อ่านะครับแล้วรถพวกนี้เวลาจะสตาร์ทเนี่ยมันต้องตั้งขาคู่ซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าท่านไปเจอพื้นไม่เรียบพื้นดินนุ่มๆสตาร์ทท่านก็มีปัญหานะครับแล้วท่านจะปวดหัว นะครับแล้วท่านจะนึกถึงคำพูดที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปว่านะครับ มีแล้วไม่ได้ใช้ ดีกว่าพอจะใช้แล้วมันไม่มี นะครับกับสตาร์ทเท้าในรถออโตเมติกนะครับนะที่หน้าผมนี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะท่านลองไปสำรวจรถของท่านดูด้วยนะครับว่า กลไกสตาร์ทเท้าของท่านเนี่ยมันยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม ถ้าไม่ดีก็ไปแก้ไขซะให้มันใช้งานได้นะครับเพื่อเหตุฉุกเฉินจะได้ใช้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ